สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ NETSAT โควต้ามขอนแก่นวิชาคณิตศาสตร์ของเดือนสิงหาคมปี หกห้า โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับคลิปนี้นะครับน้องพี่จะมาเฉลยกันต่อในข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบนะครับน้องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยครับน้องเริ่มต้นที่ข้อที่หกนะครับน้องข้อนี้โจทย์สั้นๆเลยครับน้องเขาเนี่ยกำหนดตัวสมการมาให้ครับน้องแล้วถามสั้นๆว่าข้อใดเนี่ยสรุปได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยสังเกตจากในตัวเลือกนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องจำนวนคำตอบครับน้องว่ามันมีสามคำตอบสองคำตอบหนึ่งคำตอบหรือว่าไม่มีคำตอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้เขาไม่ได้สนใจว่าคำตอบคืออะไรครับน้องเขาแค่สนใจจำนวนคำตอบดังนั้นน้องก็แค่เอามาแก้โดยคร่าวๆก็พอครับน้องว่าเออมันน่าจะเกิดคำตอบกี่ตัวบ้างนะครับซึ่งนะครับน้องตัวนี้น้องจะสังเกตเห็นว่าเขาติดมาเป็นเครื่องหมายแหละค่าสมบูรณ์นะครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาเจอค่าสมบูรณ์เราก็จะต้องเป็นไงพยายามเอาค่าสมบูรณ์ตัวนี้ออกครับน้องเพียงแต่ว่าไอ้การที่น้องเนี่ยจะเอาเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกได้นะครับน้องจริงมันก็สามารถทำได้หลายวิธีเพียงแต่ว่านะครับน้องข้อนี้ลักษณะเด่นเลยก็คือค่าสมบูรณ์ของเรามีทั้งกี่ฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่เร็วที่สุดและง่ายที่สุดเลยสำหรับข้อนี้นะครับน้องพี่มองว่ามันเป็นการยกกำลังสองครับน้องเพราะว่าเวลาน้องยกกำลังสองแล้วนะครับน้องข้อดีก็คือมันจะทำให้เครื่องหมายค่าสมบูรณ์น่ะหายไปได้ครับน้องอ่ะตามสมบัติอันนี้ก็คือสมมุติน้องมีค่าสมบูรณ์ของ x แล้วน้องเอาไปยกกำลังสองนะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น x กำลังสองได้เลยครับน้องค่าสมบูรณ์ก็จะหายไปมันจะคิดได้ง่ายเพียงแต่ว่านะครับน้องก่อนที่น้องจะยกกำลังสองเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้องต้องเช็คเครื่องหมายก่อนนะครับน้องเพราะว่านะครับอย่างเช่นสมมุติเลขอะไรดีสมมุติสามเท่ากับสามอ่าเอออันนี้เท่ากันอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเกิดน้องเอาไปยกกำลังสองมันก็จะได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นเก้าทั้งคู่อ่านี่ก็ไม่มีปัญหาถูกต้องครับน้องแต่กลับกันนะครับน้องสามเท่ากับลบสามไหมไม่เท่านะครับน้องอันนี้ผิดเลยมั่วนิ่มแต่ถ้าเกิดน้องเนี่ยเอาไปยกกำลังสองนะครับน้องจากผิดเนี่ยมันจะกลายเป็นถูกเฉยเลยครับน้องเพราะว่าเวลาน้องเนี่ยเอาสามไปยกกำลังสองน้องก็จะได้เก้าแต่ลบสามกำลังสองเนี่ยลบเจอลบมันก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกนึกออกไหมมันก็จะได้ออกมาเป็นบวกเก้าเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าจากเดิมที่มันไม่เท่ากันน่ะอยู่ดีๆกลายเป็นเท่ากันเฉยเลยครับน้องจากผิดกลายเป็นถูกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องมันจะทำให้คำตอบของเราอ่ะ เกินมาครับน้องอ่ะคำตอบของเราบางตัวที่ไม่ควรตอบอ่ะมันก็ตอบเกินมามันก็จะทำให้จำนวนคำตอบเนี่ยเป็นไงเออเยอะเกินผิดปกติมันก็จะทำให้เวลาน้องไปสอบอ่ะน้องจะตอบผิดช้อยนึกออกไหมเนี่ยข้อนี้ต้องการเช็คเรื่องนี้แหละเพราะฉะนั้นนะครับน้องก่อนน้องจะยกกำลังสองอ่ะน้องจะต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นบวกทั้งคู่โอเคไหมเอ่ยซึ่งพี่เหลิมตัวนี้เป็นบวกไหมตัวนี้เป็นบวกแน่ๆครับน้องเพราะว่าค่าสมบูรณ์เนี่ยมีค่าเป็นบวกแล้วก็ตัวนี้ค่าสมบูรณ์ก็มีค่าเป็นบวกครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาเขาติดค่าสมบูรณ์สองฝั่งอ่ะเขาก็เลยใช้ นิยมใช้วิธีการยกกำลังสองเพราะข้อดีก็คือว่านะครับน้องเนี่ยสามารถยกกำลังสองได้เลยทันทีครับน้องเพราะว่ามันเป็นบวกทั้งคู่อยู่แล้วโอเคไหมเอ่ยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ยกกำลังสองเลยนะอ่านะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ค่าสมบูรณ์ก็จะหายไปน้องก็จะได้ x กำลังสองส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่าสมบูรณ์ก็จะหายไปน้องก็จะได้ออกมาเป็น x ลบสามกำลังสองโอเคไหมเนี่ยค่าสมบูรณ์ก็จะหายเสร็จแล้วนะครับน้องก็แก้ต่อแค่นิดเดียวครับน้องโดยการนะครับนะไอตัววงเล็บเนี่ยน้องก็เป็นไงทำการกระจายเท่านั้นเองครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้จะตรงตามสูตรหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองครับน้องน้องก็จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนึกออกไหมฮะอารมณ์ประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นขอคิดเลขเร็วนิดนึงหน้าก็คือ x นะครับน้องหลังก็คือเลขสามเพราะฉะนั้นนะครับน้องหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองนั่นเองครับน้องอ่าแล้วก็สองหน้าหลังนะครับน้องน้องก็จับสองนะครับไปคูณตัวหน้าก็คืออะไรคูณ x นะครับน้องแล้วก็คูณตัวหลังก็คือเลขสามเพราะฉะนั้นสอง สามเป็นหกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้มาเป็นลบ หกเอ็กซ์ เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือสามยกกำลังสอง สามกำลังสองได้ออกมาเป็นเก้าครับน้องเนี่ยข้อนี้ก็จบแล้วครับน้องเสร็จแล้วนะครับน้องน้องก็แก้ตัวสมการกำลังสองปกติสมการกำลังสองอ่ะมันมักจะได้สองคำตอบครับน้องแต่ว่าข้อนี้น้องจะสังเกตเห็นว่าความพิเศษคือ x กำลังสองตัดกันได้พอดีเลยครับน้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหลือแค่เลขศูนย์ครับน้องอ่าเสร็จแล้วจริงๆน้องก็จะต้องไปนั่งแก้แต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดคนคล่องๆอ่ะเขาจะรู้เลยว่าตัวนี้ไม่ต้องไปแก้จริงหรอกเพราะว่าเวลาน้องย้ายข้างไปน้องย้ายเก้าไปบวกอยู่ก็ย้ายไปลบเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้องก็จะต้องย้ายอะไรไปย้ายลบ หกเอ็กซ์ ไปครับน้องอ่าซึ่งตัวเนี้ย น้องย้ายตัวลบหกไปเนี่ยนะครับน้องคูณอยู่ก็จะเป็นไงย้ายไปหารโอเคไหมเอ่ยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้มันก็จะตัดทอนกันได้แล้วก็ใช้แม่สามตัดสาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหกเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะได้ x อ่ะออกมาเป็นสามส่วนสองแต่ว่าคนที่เขาคล่องๆเนี่ยนะครับน้องตรงนี้เขาจะไม่แก้จริงครับน้องเพราะอะไรนะครับน้องเพราะน้องเนี่ยได้ตัวสมการออกมาเป็นแบบนี้น้องรู้ได้เลยทันทีครับน้องว่าตัวนี้มีหนึ่งคำตอบแน่ๆเพราะว่าอะไรนะครับน้องเพราะว่ามันไม่สามารถแยกตัวประกอบได้นึกออกไหมมันมีอยู่แค่ x ตัวเดียวโอเคเว้ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องแบบนี้ก็จะประหยัดเวลาครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยนะตอบข้อสามครับน้องอ่าพี่ก็ขออธิบายไว้นิดนึงแล้วกันว่าจริงๆเวลาไปสอบอ่ะเรื่องเวลามันสำคัญจริงๆเพราะว่าข้อหนึ่งมีเวลาไม่ถึงสองเออมีเวลาแค่สองนาทีแล้วก็นะครับถ้าเกิดน้องทำข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยนานจนเกินไปมันจะไปกินเวลาข้ออื่นรวมถึงข้อง่ายๆถ้าเกิดน้องใช้เวลานานจนเกินไปข้อยากๆน้องก็จะไม่มีเวลาคิดโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นการบริหารเวลาสำคัญมากๆพี่แนะนำว่าจริงๆอ่ะน้องได้ตัวนี้มาปุ๊บอ่ะน้องควรรู้เลยว่ามันได้แค่คำตอบเดียวแน่ๆแล้วก็ที่เหลือมันก็แค่เป็นการแก้สมการย้ายคงย้ายข้างดังนั้นก็ไม่ต้องแก้จริงครับน้องตอบข้อสามไปได้เลยนะครับข้อที่เจ็ดนะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาเนี่ยให้ x เท่ากับ a นะครับเป็นคำตอบหนึ่งนะครับของอสมการตัวนี้ครับน้องเสร็จแล้วนะครับโจทย์ถามสั้นๆเลยว่าข้อใดเนี่ยสรุปได้ถูกต้องครับน้องข้อใดเป็นจริงนะครับอ่ะพี่เหลิมข้อนี้ทำไงดีอ่ะเราก็มาเล็งกันก่อนครับน้องว่าในแต่ละตัวเลือกเนี่ยเขาพูดถึงตัวอะไรพูดถึงตัว a นะครับน้องน้องก็ต้องไปดูมาว่าเอ๊ะ a มันเกี่ยวข้องอะไรกับโจทย์ข้อนี้เขาบอกมาว่า x เท่ากับ a เป็นคำตอบหนึ่งของอสมการเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็เลยจะต้องเอาอสมการตัวนี้ไปแก้เพื่อหาคำตอบเท่านั้นเอง ซึ่งนะครับน้องตัวนี้อะสมการไม่ยากครับน้องเพราะว่าตัวนี้เป็นกำลังสองก็จริงแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจัดเอ่อจัดรูปมาให้แล้วครับน้องว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลขศูนย์เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็แค่แยกตัวประกอบเท่านั้นเองครับน้องเพียงแต่ว่านะครับน้องอ่ะเราก็จะต้องมาค่อยๆแยกทีละตัวนะครับน้องเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับน้องก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองน้องก็แยกออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ คูณ x โอเคไหมเสร็จแล้วนะครับน้องเลขสองอ่ะสองเอ่ออะไรคูณกันได้สองก็คือน่าจะเป็นหนึ่งคูณสองโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องประเด็นก็คือเดี๋ยวเราก็จะต้องมาคิดให้มันได้ออกมาเป็นตรงกลางอ่ะได้ออกมาเป็นลบห้าเพราะฉะนั้นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับน้องใกล้คูณใกล้ก็คือหนึ่งคูณ x ได้ หนึ่ง เอ็กซ์ โอเคไหมส่วนสามคูณสองครับน้องตรงนี้ได้ออกมาเป็นหกเพราะฉะนั้นพี่เหลิมทำไงให้ได้ลบห้าอ่าถ้าอยากได้ติดลบนะครับน้องแสดงว่าตัวมากต้องเป็นลบโอเคไหมเสร็จแล้วตัวน้อยอาจจะเป็นบวกเพื่อให้เวลาเอามาคิดอ่ะหักล้างกันแล้วมันจะได้ติดลบโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็ใส่เครื่องหมายไปได้ละอ๋อตัวนี้บวกหนึ่งอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรลบสองเย่เรียบร้อยหลายคนที่แก้มาเนี่ยบางคนจะเริ่มเกาหัวแล้วเอ้ยพี่เหลิมทำไมแก้มาไม่ตรงกับของหนูสาเหตุเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องที่พี่แก้มาผิด <laughs> เอาพี่เหลิมทำไมตั้งใจทำผิดไม่ผิดเพื่อให้เป็นความรู้เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะครับน้องการเออแยกตัวประกอบอ่ะจริงๆมันเป็นการเดาพอน้องทำเสร็จปุ๊บอ่ะน้องจะต้องอย่าลืมเช็คพวกนี้ด้วยครับน้องก็คือเช็คเครื่องหมายตัวหลังโอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องบวกหนึ่งครับน้องน้องเอาไปคูณกับลบสองอ่ะ บวกเจอลบมันจะได้อะไรได้ติดลบนะครับน้องแต่ว่าในโจทย์เนี่ยมันเป็นบวกอ่าอ๋อพี่เหลิมพิมพ์โจทย์ผิดหนูแก้เป็นลบ <laughs> ไม่ได้ครับน้องอันนี้เดี๋ยวบ้านเรียกมั่วนิ่มถ้าเกิดมันผิดเครื่องหมายแบบนี้นะครับน้องหน้าที่น้องง่ายๆเลยก็คือแยกใหม่ครับน้องเพียงแต่ว่านะครับน้องตอนน้องแยกใหม่เนี่ยน้องไม่ต้องไปแก้ สาม เอ็กซ์ กับ x น้องเอาไว้ที่เดิมเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องอย่าลืมว่าตัวนี้มันสะอะไรได้สลับที่กันได้นะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องให้น้องเนี่ยสลับเลขสองมาไว้ข้างหน้าส่วนเลขหนึ่งไปไว้ข้างหลังครับน้องแล้วน้องก็ลองอ่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูครับน้องน้องก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็อีกอันหนึ่งสามคูณหนึ่งเป็นอะไรเป็นสามครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยพอได้สองกับสามมาพี่เหลิมทำไงให้ได้ห้าก็เอามารวมกันก็ได้ห้าละเพียงแต่ว่านะครับน้องเราต้องการให้ติดลบก็เลยต้องเป็นลบทั้งคู่ครับน้องเพื่อให้เวลาเอามาคิดเนี่ยมันจะได้เอามาติดลบแค่นี้เองครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้พอน้องไปเช็คเครื่องหมายอ่ะอันนี้จะใช้ได้เลยเพราะน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องลบเจอลบครับน้องเนี่ยลบสองคูณกับลบหนึ่งอ่ะลบเจอลบจะกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกครับน้องน้องก็จะได้ออกมาเป็นบวกสองตรงเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาแยกไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับน้องถ้าเกิดไม่ตรงน้องสามารถที่จะเป็นไงสลับที่ได้แต่ว่าพี่เน้นย้ำนิดนึงคือแก้เสร็จปุ๊บหลายคนชอบลืมเช็คเครื่องหมายใครลืมเช็คเครื่องหมายเนี่ยจะผิดแบบนี้ครับน้องเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องอ่ะแต่ว่าเวลาแยกตัวประกอบน้องก็ไม่ต้องไปกลัวก็แยกๆไปก่อนแล้วค่อยมาเช็คทีหลังโอเคไหมเสร็จแล้วนะครับน้องพอน้องได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับน้องเนื่องจากอันนี้เป็นอสมการอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องจะเป็นตัวน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยตัวนี้น้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะต้องมาเขียนเส้นจำนวนเพื่อเอาไปตอบครับน้องโดยที่นะครับน้องตัวแรกตัวนี้ครับน้อง เราเนี่ยนะครับจะเอาตัวนี้ไปกลับเครื่องหมายเพราะฉะนั้นลบสองก็จะได้ออกมาเป็นเลขอะไรได้ออกมาเป็นเลขสองครับน้องเพียงแต่ว่านะครับน้องไอ้เลขสามข้างหน้าตัวนี้จะเป็นตัวส่วนโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นสองส่วนสามนี่เป็นคำตอบแรกส่วนอีกคำตอบหนึ่งนะครับน้อง x ลบหนึ่งก็ตอบเป็นเลขอะไรตอบเป็นเลขหนึ่งครับน้องอ่าซึ่งหนึ่งมากกว่าสองส่วนสามนะพี่ก็เลยเขียนไว้ทางฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับน้องตัวนี้น้องก็ตั้งเสาขึ้นไปครับน้องอ่าซึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นจุดโป่งๆเพราะว่าตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับโอเคไหมถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับจะเป็นจุดทึบนะน้องอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นพวกนี้ตอบไม่ได้เสร็จแล้วน้องก็ใส่เครื่องหมายเลยบวกลบบวกโอเคเว้ยเสร็จแล้วนะครับน้องคำตอบของเราเป็นไงกว่าศูนย์น้อยกว่านะครับน้องน้อยกว่าศูนย์เนี่ยอยู่ฝั่งน้อยอย่าไปดูเลขศูนย์นะบางคนไม่พี่เหลิมมาก <laughs> มากนั่นมันเลขศูนย์แล้วเว้ยไม่ใช่ตัวแปรเราเราจะหาค่า x โอเคไหมเราจะหาค่าตัวแปรเพราะฉะนั้น x ของเราอยู่ฝั่งน้อยดังนั้นน้อยก็จะต้องตอบช่วงติดลบกับน้องก็จะเป็นช่วงตรงนี้เนี่ยเห็นไหมจบละเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบกับน้องของข้อนี้เพียงแต่ว่านะครับน้องคำตอบถามว่ามีเยอะไหมเยอะโคตรครับน้องอันนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้เขาก็เลยถามเลยว่าเออถ้าเกิดนะครับนะไอตัวคำตอบช่วงนี้เลือกคำตอบมาคำตอบหนึ่งอ่ะแล้วเวลาไปแทนในช้อยอ่ะข้อใดที่ถูกต้องครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องเลือกตัวเลขมาจากตรงนี้ซึ่งนะครับการเลือกตัวเลขมาจากตรงนี้อันนี้จะวุ่นวายนิดนึงครับน้องเพราะว่าเลขมันมาเป็นเศษส่วนดังนั้นนะครับน้องก็ประมาณสักนิดนึงเอาแค่คร่าวๆครับน้องสองส่วนสามเนี่ยนะครับน้องก็คือสองเป็นตัวตั้งโอเคไหมฮะแล้วก็สามมาเป็นตัวหารดังนั้นสามอะไรใกล้เคียง ยี่สิบนะครับน้องก็คือสาม หกครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องสาม หก สิบแปดเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหก กว่าๆพี่เอาแค่คร่าวๆนะดังนั้นเลขที่พี่จะเลือกมานะครับน้องก็จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหก กับหนึ่งอ่าเนี่ยอยู่ระหว่างสองเลขนี้ดังนั้นเลขอะไรดีอ่า ศูนย์จุดแปดแปดแปด <laughs> อันนั้นก็ละเอียดเกินเอาประมาณ ศูนย์จุดแปด แล้วกันเอาโดยคร่าวๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องอย่าง ศูนย์จุดแปด เนี่ยถ้าเกิดน้องไปแทนในข้อหนึ่งอ่ะถูกไหมไม่ถูกครับน้องมันต้องน้อยกว่าศูนย์อันนี้ไม่น้อยกว่าศูนย์เลยครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องอันนี้ก็จะผิดโอเคไหมเนี่ยอ่าพี่ลองแทน A เป็น ศูนย์จุดแปด บางคนบอกพี่เหลิมหนูไม่เลือก ศูนย์จุดแปด หนูไปเลือก ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ครับน้องแล้วแต่เลยเอาที่บายใจ <laughs> เลขอะไรก็ได้แต่ว่าไอ้สองตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้น้อยกว่าศูนย์อยู่แล้วครับน้องน้อยกว่าศูนย์ต้องเป็นเลขติดลบส่วนนะครับข้อสองเนี่ยเป็น ศูนย์จุดหกอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิด A เป็น ศูนย์จุดแปด ใช้ได้ไหมไม่ได้ครับน้องไม่ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดหก นะครับส่วนนะครับข้อสาม ข้อสามใช้ได้ครับน้อง ศูนย์จุดแปด น้อยกว่าหนึ่งอ่าแล้วก็ข้อสี่ ศูนย์จุดแปด มากกว่าหนึ่งโอ้โหอันนี้ตรงข้ามกันเลยครับน้องผิดเพราะฉะนั้นข้อที่นะครับนะเป็นไปได้ก็คือข้ออะไรข้อสามครับน้องเรียบร้อยอ่าซึ่งนะครับถ้าเกิดพี่เนี่ยเอาข้อสามมาวาดลงบนเส้นนะก็คือคำตอบของข้อสามเนี่ยมันจะเป็นคำตอบประมาณนี้ครับน้องก็คือน้อยกว่าหนึ่งดังนั้นแสดงว่าคำตอบของเราจะอยู่ในช่วงนี้ทั้งหมดเลยครับน้องอ่าไม่ว่าน้องแทนอะไรก็ได้นะน้องแทน ศูนย์จุดเก้า ก็ถูกนึกออกไหมน้องไปแทน ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้ก็ถูกครับน้องคือถูกหมดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบข้อสามครับน้องอ่า ก็คือแก้อะสมการเสร็จก็แค่ลองเอาคำตอบมาเช็คดูเพียงแต่ว่าคำตอบเวลาน้องเอามาเช็คอ่ะมันจะต้องใช้ได้ทุกตัวนะครับน้องน้องก็เลือกมาสักเลขหนึ่งเอามาแทนเท่านั้นเองนะครับอ่ะข้อนี้ตอบข้อสามนะครับต่อไปข้อที่แปดนะครับน้องข้อที่แปดนะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาเนี่ยให้ y เป็นสัดส่วนโดยตรงนะครับกับกำลังสองของ x นะครับโดยที่นะครับตัว y เท่ากับสามเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งครับน้องแล้วเขาถามสั้นๆเลยข้อใดสรุปได้ถูกต้องครับน้องเกี่ยวกับค่า y แล้วก็ค่า x นะครับซึ่งนะครับน้องตัวนี้เนี่ยเขาบอกมาว่า y เนี่ยเป็นสัดส่วนโดยตรงครับน้องกับกำลังสองของ x ซึ่งนะครับน้องจริงๆแล้วเรื่องสัดส่วนเนี่ยนะครับน้องมันจะมีอยู่สองแบบครับน้องก็คือเป็นสัดส่วนแบบผันตรงครับน้องกับอีกอันนึงก็คือสัดส่วนแบบอะไรแบบผกผันนะครับน้องซึ่งพี่เนี่ยขอทวนให้ดูทั้งสองแบบเลยครับน้องเวลาน้องไปสอบน้องจะได้ทำเป็นทั้งสองแบบถ้าเกิดเป็นผันตรงเนี่ยเขาจะเขียนสัญลักษณ์เป็นประมาณแบบนี้ครับน้องอ่ะ y ผันตรงกับ x เพราะฉะนั้นเวลาเขาเนี่ยเอามาสร้างเป็นสมการเขาก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันครับน้องไปเป็นเครื่องหมายเท่ากับแค่นี้เองแล้วก็นะครับนะเติมค่าคงที่ไปครับน้องที่เขาเรียกว่าค่า k นะครับนะเท่านั้นเองครับน้องนี่ก็คือการเปลี่ยนไปเป็นสมการเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผกผันนะครับน้องเวลาเขาเขียนมาว่า y เนี่ยนะครับผกผันกับ x นะครับน้องเวลาน้องเอามาเขียนเนี่ยนะครับน้องเนี่ยจะเอามาเขียนแบบผันตรงไม่ได้ครับน้องเพราะว่าอะไรนะครับน้องน้องเนี่ยจะต้องมีการกลับเศษกลับส่วนครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องจากเดิมที่เป็น x น้องก็จะต้องเขียนเป็นหนึ่งส่วน x โอเคไหมเสร็จแล้วนะครับน้องเวลาเปลี่ยนไปเป็นสมการอันนี้จะคล้ายๆกันครับน้องน้องก็แค่เติมค่าอะไรเข้าไปเติมค่า k เข้าไปครับน้องซึ่งพี่เหลิมค่า k คืออะไรค่า k เนี่ยจะเป็นตัวเลขครับน้องอ่ะเนี่ยที่เขาเอามาเติมข้างหน้าอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับน้องก็เหมือนกับข้อนี้ที่ว่าเขาเนี่ยจะให้น้องหาค่า k มาครับน้องเพื่อจะได้มาเทียบว่ามันตรงกันกับสมการอันไหนนะครับซึ่งนะครับน้องข้อนี้เป็นการผันอะไรผันตรงอ่าเพียงแต่ว่านะครับน้องไอตัวผันตรงของเขาเนี่ยนะครับน้องมันจะเป็นการผันตรงกับอะไรอ่ากับกำลังสองของ x นะครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้เวลาเขาเอามาเขียนอ่ะเขาก็จะเขียนได้ว่า y ผันตรงกับ x กำลังสองครับน้องเพราะว่ามันเป็นกำลังสองของ x โอเคไหมสิ่งที่พี่ขอเตือนไว้เลยก็คือปีน้องอ่ะน้องอ่านดีๆนะว่ามันผันตรงหรือผกผันเพราะว่าถ้าเกิดผกผันสมมุตินะถ้าเกิดผกผันมันจะกลายเป็นแบบนี้แทนนะครับน้องเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองโอเคไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องระมัดระวังครับน้องอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องตัวนี้ก็อ่าถามตรงๆเลยเพราะฉะนั้นน้องก็เปลี่ยนตัวนี้ไปเป็น y เท่ากับ kx กำลังสองเสร็จแล้วพี่เหลิมจะไปหาค่า k ทำไงน้องก็แค่ทำการแทนค่าครับน้องซึ่งเขาเนี่ยให้ค่า y มาแล้วครับน้องว่าอ๋อ y อ่ะเท่ากับสามนะแล้วตอนไหนล่ะก็คือตอนที่ x อ่ะเป็นลบหนึ่งครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็แค่แทนค่าตรงนี้ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยแทนลงไปในนี้น้องก็จะได้ y อ่ะออกมาเป็นเลขสามส่วน k ไม่รู้ครับน้องเพราะเรากำลังจะหาค่า k กันส่วน x น้องก็แทนไปเป็นลบหนึ่งครับน้องลบหนึ่งกำลังสองเสร็จแล้วนะครับก็จะได้สามเท่ากับอ่าลบหนึ่งกำลังสองลบเจอลบกลายเป็นบวกนะอย่าลืมเพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณกันสองตัวลบเจอลบกลายเป็นบวกน้องก็เลยได้มาเป็นบวกหนึ่งซึ่งหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ k เท่ากับสามเลยพอน้องได้ k เท่ากับสามก็จบแล้วครับน้องน้องก็ไปแทนค่าลงไปในสมการเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็แค่เปลี่ยนตัว k ตัวนี้ไปเป็นเลขอะไร เลขสามเท่านั้นเองครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาว่านะครับ y เนี่ยจะเท่ากับอะไร สาม เอ็กซ์ กำลังสองครับน้องก็จะตรงกันกับข้อสี่ครับน้องเรียบร้อย <laughs> ข้อนี้เอาจริงๆก็ไม่ยากครับน้องแต่ว่าไอ้เรื่องการแปรผันเนี่ยน้องจะต้องไปทวนของตอนม.ต้นมานิดนึงครับน้องเพราะว่านะครับตอนม.ต้นเนี่ยอันนี้น่าจะได้เรียนกันไปแบบนานมากแล้วครับน้องแล้วก็จริงๆในหลักสูตรใหม่เขาตัดเรื่องนี้ออกไปแล้วด้วยนะครับเขาเอาไปเรียนในพวกวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนะอ่ะข้อนี้เฉลยตอบข้อสี่ครับน้องข้อที่เก้านะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่านะครับเขาเนี่ยให้ A และ B นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีลักษณะคล้ายกันครับน้องโดยที่อัตราส่วนของความยาวด้านของ A นะครับน้องต่อความยาวด้าน B เนี่ยนะครับเป็นสี่ต่อสามรูทสองครับน้องโอ้โหเลขอุบาทมาก <laughs> เสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยก็ถามหานะครับอัตราส่วนของพื้นที่ A เทียบกับพื้นที่ B ครับน้องว่าคือข้อใดนะครับอ่ะพี่เหลิมข้อนี้คิดยังไงดีนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับน้องมันมีสามเหลี่ยมอยู่สองรูปครับน้องก็คือสามเหลี่ยมรูป A นะครับน้องกับอีกอันหนึงก็คือสามเหลี่ยมรูป B นะครับซึ่งสองอันนี้เนี่ยนะครับน้องขนาดไม่เท่ากันครับน้องเพียงแต่ว่านะครับมันมีลักษณะที่เป็นไงกันคล้ายกันครับน้องดังนั้นนะครับน้องอัตราส่วนของด้านเนี่ยนะครับน้องมันก็เลยจะต้องเท่ากันเสมอครับน้องเป็นการบอกการย่อการขยายรูปเท่านั้นเองโดยที่ของ A เนี่ยจะเป็นสี่ครับน้องแต่ของ B จะเป็นสามรูทสองนะเพราะฉะนั้นพี่สมมุติไปเลยนะว่าของ A สมมุติว่าด้านนี้ยาวสี่ครับน้องอ่ะเอาฐานตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยตรงนี้ยาวสี่แล้วก็นะครับนะของ B ก็จะเป็นยาวสามรูทสองโอเคไหมแต่ถามว่าความยาวจริงๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะครับน้องเพราะว่าจริงๆรูปแบบมันสามารถย่อสามารถขยายได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้าเงี้ยที่เราชอบท่องกันมันก็สามารถขยายไปเป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ได้นะครับน้องเพราะฉะนั้นอัตราส่วนพวกนี้น้องสามารถทำการคูณปรับได้เพียงแต่ว่าเวลาน้องคูณปรับน้องก็ต้องคูณทุกตัวอย่างสมมติน้องคูณสิบน้องก็ต้องคูณสิบทุกตัวเลยไม่ใช่ว่าคูณแค่ด้านใดด้านหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องพวกนี้น้องสามารถคูณปรับได้แต่ประเด็นก็คือมันจะขยายเท่าไหร่เราไม่รู้ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่ก็เลยแนะนำง่ายๆติดตัวแปรไปแล้วกันสมมุติอันนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นสามรูทสอง เอ็กซ์ เวลาน้องเนี่ยเอามาเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับน้องแล้วน้องบอกเอ้ยไม่เอาอ่ะ x เกะกะน้องก็เป็นไงน้องก็สามารถที่จะหารออกได้โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเหมือนหาร x อ่ะเพราะฉะนั้น x ก็จะสามารถตัดกันได้แล้วน้องก็เขียนเป็นอัตราส่วนแบบนี้โอเคไหมอัตราส่วนอ่ะมันเป็นแค่การบอกอย่างต่ำเฉยๆครับน้องว่าเอ่อเทียบกันแล้วมันได้เป็นเท่าไหร่อย่างสมมุติของจริงอาจจะแบบเป็นร้อยต่อสองร้อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขียนเป็นอัตราส่วนเขาก็จะเอามาเขียนเป็นหนึ่งต่อสองแบบนี้ก็ได้ครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องพวกตัวแปรสามารถติดไปได้เสร็จแล้วประเด็นก็คือว่านะครับน้องข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็ถามหาเรื่องอะไรพื้นที่ครับน้องเอาพี่เหลิมแล้วเราเนี่ยจะไปหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้ยังไงฮะสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเอาจริงๆมันก็มีอยู่แค่สูตรเดียวครับน้องสูตรนะครับน้องก็คืออะไรเศษหนึ่งส่วนสองครับน้องคูณฐานคูณสูงโอเคป่ะอ่าเออเขียนเต็มเนื้อ <laughs> ตอนแรกกะจะเขียนย่อเดี๋ยวน้องจะไปเป็นคำอื่นแทน เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เพราะฉะนั้นนะครับน้องเราเนี่ยก็จะมาหาพื้นที่ของ A กับอะไร B ครับน้องแล้วก็เอามาเปรียบเทียบอัตราส่วนกัน เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรเดียวกันเลย ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรคูณฐานคูณสูงครับน้องอ่ะเขียนย่อๆแล้วกันนะอันนี้ประหยัดเนื้อที่ละเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ละโอเคเมื่อไหร่คูณฐานคูณสูงนะครับประเด็นก็คือว่านะครับน้องสิ่งหนึ่งที่อยากให้น้องช่างสังเกตก็คืออัตราส่วนเนี่ย ไอ้พวกตัวเกะกะเนี่ยน้องสามารถที่จะเป็นไงตัดได้มันร้อยกับสองร้อยอย่างเงี้ยน้องอุ้ยเลขศูนย์เกะกะว่ะน้องก็เป็นไงตัดทิ้งนึกออกไหมเออตัดทิ้งนะครับแล้วก็เอามาเขียนเป็นหนึ่งต่อสองอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันครับน้องตัวที่เกะกะมากๆเลยคืออะไรเศษหนึ่งส่วนสองครับน้องเขียนมาทำบื้อ <laughs> อะไร จริงๆคือเวลาคำนวณจริงมันต้องคูณนึกออกไหมแต่พอน้องเอามาเปรียบเทียบกันน่ะมันก็เลยตัดกันได้ครับน้องเหมือนมองเหมือนเป็นการหารโอเคไหมเอ่ยอ่ะอย่างอันนี้เหมือนหารร้อยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนหารเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะเพื่อให้เศษหนึ่งส่วนสองหายเพราะฉะนั้นน้องก็คิดแค่ฐานกับสูงเสร็จแล้วประเด็นก็คือเอาพี่เหลิมแล้วฐานเป็นเท่าไหร่เอานี่ไงก็เขียนมาแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็น สี่เอ็กซ์ อีกอันหนึงก็จะเป็นอะไรสามรูทสอง เอ็กซ์ ครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็แทนค่าไปเลยครับน้องว่าฐานตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี่ครับน้องของ A จะเป็นสี่ส่วนนะครับนะของ B ก็จะเป็นอะไรสามรูทสองเพียงแต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้เรายังไม่รู้ความยาวจริงๆเราก็เลยต้องติดตัวแปรแหละติดตัวแปร x เท่านั้นเองครับน้องเพียงแต่ว่าก็ขอเน้นย้ำไว้นะครับน้องว่าเดี๋ยว x ตัวนี้ก็จะเป็นไงตัดกันได้ครับน้องเพราะว่าอีสองฝั่งก็เหมือนกัน <laughs> เสร็จแล้วนะครับน้องอีกอันนึงที่เป็นปัญหาคือความสูงอ่าพี่เหลิมเขาให้ความสูงมาไหมไม่ให้ครับน้องเส้นสูงเนี่ยนะครับน้องจะเป็นเส้นที่ลากมาตั้งอะไรตั้งฉากครับน้องอ่าเพียงแต่ว่านะครับน้องไอเนี่ยไม่ได้ให้มาแต่น้องก็จะต้องเข้าใจว่านะครับถ้าเกิดความยาวตรงนี้เป็นสี่อ่าแต่สี่อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวต้องติดตัวแปรอันนี้ก็จะเป็นอะไรสามรูทสองเพราะว่านะครับมันเป็นรูปเอาจริงๆมันคือรูปเดียวกันเลยครับน้องเขาแค่เอามาขยายอ่ากลายมาเป็นรูป B นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องอัตราส่วนตรงนี้ก็ต้องเท่าเดิมโอเคไหมเอ่ยอัตราส่วนทุกด้านนะเอาง่ายๆอัตราส่วนทุกด้านต้องเท่าเดิมเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อกี้ติด x ไปละแต่ย้ำนิดนึงส่วนสูงไม่ได้เท่ากับฐานนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยติดตัวแปรอีกตัวแล้วกันนะครับน้องก็ติดเป็นตัว y ซะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยได้ออกมาเป็น สี่ วาย กับอีกรูปหนึ่งก็คืออะไรสามรูทสอง y ขอโทษหัวกระบาลพี่บังนิดนึงอ่ะกระเทิบกระเทิบ <laughs> อ่ะโอเครอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ที่เขาเอามาถามเป็นอัตราส่วนไม่ใช่อะไรเขาเล่นมุกประมาณนี้ครับน้องว่าอ๋อไอตัวแปรพวกนี้ไม่ต้องคิด <laughs> เพราะว่ามันขยายเท่ากันนึกออกไหมมันก็ตัดกันได้ y ก็เช่นเดียวกันขยายเท่ากันก็ตัดกันได้เพราะฉะนั้นตัวที่แตกต่างกันก็คือตรงอัตราส่วนตรงนี้เท่านั้นเองซึ่งนะครับข้อนี้เนี่ยพี่ขอสอนให้แบบโคตรละเอียดเลยนะครับน้องก็คือว่าด้านเนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่าเขาเทียบกับอัตราส่วนโอเคไหมอย่างเช่นเมื่อกี้ได้ออกมาเป็นอะไรสี่ต่อสามรูทสองแต่พอมาเป็นพื้นที่ปุ๊บอยากให้น้องช่างสังเกตนิดนึงพื้นที่เนี่ยนะครับน้องมันจะคิดมาจากด้านกี่อัน ด้านสองอันนึกออกไหมมาจากด้านคูณด้านโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องสังเกตนะเนี่ยอัตราส่วนของด้านมันเป็นสี่ต่อสามรูทสองเวลาน้องเอามาคำนวณฝั่งเนี้ยก็เลยเป็นสี่คูณสี่โอเคไหมอ่าเสร็จแล้วนะครับนะพี่สอนเพิ่มไปให้เลยนะถ้าเกิดเป็นเรื่องปริมาตรล่ะปริมาตรเนี่ยนะครับน้องมันจะเป็นการเอาด้านคูณกันกี่ครั้งสามครั้งเหมือนกว้างคูณยาวคูณสูงโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องพวกเนี้ยก็จะใช้อัตราส่วนตัวเดียวกันเลยครับน้องเพียงแต่ว่าจะมีการคูณทั้งหมดสามรอบแค่นี้เองครับน้องอ่าเนี่ยเผื่อข้อสอบปีน้องมันเล่นเรื่องปริมาตร <laughs> จะได้คิดเป็นเพราะฉะนั้นพื้นที่นะครับน้องน้องก็แค่เอาสี่เนี่ยมาคูณสี่ครับน้องได้เป็นเท่าไหร่สิบหกครับน้องส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องก็จะเป็นสามรูทสองคูณสามรูทสองซึ่งนะครับสามคูณสามเป็นเก้าครับน้องส่วนรูทสองคูณกันรูทสองคูณรูทสองก็ได้รูทสี่ซึ่งอันเนี้ยจริงๆถอดได้ครับน้องเพราะว่าจริงๆมันคือรูทตัวเดียวกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้มาเป็นเลขสองครับน้องอ่าแต่อย่าตอบเก้าสิบสองนะเว้ยเป็นเก้าคูณสองเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยได้เก้า สองเป็นเท่าไหร่สิบแปดนะครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยนะสิบหกต่อสิบแปดนั่นเองครับน้องเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นสังเกตโจทย์ถามหาพื้นที่อ่ะไอ้เลขพวกเนี้ยไอ้เลขเศษหนึ่งส่วนสองอะไรเงี้ยไม่ได้คิดเลยครับน้องหรือตัวที่เอามาคูณก็ไม่ได้คิดเลยเพราะว่ามันตัดกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราคูณแค่ตรงอัตราส่วนตรงนี้เท่านั้นเองครับน้องเพียงแต่ว่าต้องคูณสองรอบเพราะว่าพื้นที่คิดจากด้านสองอันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยนะครับน้องตอบสิบหกต่อสิบแปดนั่นไงพี่เนี่ยพี่นี่อ่อนจริงๆเลย <laughs> พี่เหลิมนี่ใช้ไม่ได้เลยไม่เจอ choice <laughs> โอ้อันนี้แถวบ้านเรียกชีวิตแม่งวิบากกรรม <laughs> วิบากกรรมมากอัตราส่วนมันปรับได้ครับน้องอย่างที่พี่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้หารอะไรได้หารสองได้ครับน้องเพราะฉะนั้นหารได้ก็ให้หารครับน้องดังนั้นสองหารสิบหกได้ได้แปดครับน้องอ่าแล้วก็นะครับสองหารสิบแปดได้เก้าครับน้องเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยนะครับตอบข้อสามครับน้องแปดต่อเก้าเนี่ยไหมเรียบร้อยข้อนี้นะครับน้องพี่ว่าไอเดียในการออกก็ดีครับน้องเพราะว่าปนทั้งเรื่องความคล้ายแล้วก็ปนทั้งเรื่องการหาพื้นที่นะครับไม่พอยังปนเรื่องอัตราส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ใครทำได้เก่งมากนะครับอ่ะข้อนี้ตอบข้อสามข้อที่สิบนะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่านะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี นะครับด้าน บี ซี เนี่ยจะยาวเท่าไหร่ครับน้องแล้วเขาก็ให้รูปมานะครับอ่ะข้อนี้คิดยังไงนะครับน้องข้อนี้เนี่ยมาสังเกตกันก่อนเขาเนี่ยให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเขาเนี่ยก็ให้ด้านมาแล้วครับน้องว่านี้ยาวสองอันนี้ยาวหกเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยให้น้องหาอีกด้านหนึ่งซึ่งแน่นอนครับน้องอีกด้านหนึ่งเนี่ยน้องจะสามารถหาได้จากสูตรของพีทาโกรัสนั่นเองครับน้องสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยพีทาโกรัสแน่ๆครับน้องถ้าให้พวกความยาวด้านมาแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาเข้าสูตรกันนะครับสูตรว่าไงนะครับ c กำลังสองครับน้องเท่ากับอะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับน้องอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องเราก็มาแทนค่ากันโดยที่ตัว c เนี่ยนะครับน้องจะเป็นตัวด้านตรงข้ามมุมฉากจะมีความยาวมากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนะครับน้องก็คือหกนั่นเองครับน้องอ่ะย้ำนะ c อ่ะจะมีค่ามากสุดครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องเราก็แทน c อ่ะไปเป็นเลขหกซะครับน้องอ่ะเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามมุมฉากนะย้ำอยู่ตรงข้ามมุมฉาก เสร็จแล้วนะครับน้องเออพี่เหลิม A คืออะไร A พี่ก็จะขอติดเป็นด้านที่โจทย์ถามเลยแล้วกันก็คือด้าน บี ซี ตรงนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราแก้หา A ได้ข้อนี้ก็จบเสร็จแล้วนะครับน้อง B ก็แทนไปเป็นเลขสองครับน้องเป็นด้านประกอบมุมฉากอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้จำให้แม่นๆนะ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับน้องอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องหกกำลังสองอ่ะหกกำลังสองก็คือหกคูณหกได้สามสิบหกนะครับน้องเสร็จแล้วนะครับน้องสองกำลังสองครับน้องสอง สองเป็นสี่ครับเสร็จแล้วน้องก็ย้ายสี่มาลบเท่านั้นเองสี่ลบกับสามสิบหกครับน้องได้สามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องอยากหา A ตัวเดียวนะครับน้องก็จะต้องเป็นไงถอดรูทครับน้องอ่าซึ่งนะครับอะไรคูณกันได้สามสิบสองมีไหมไม่มีครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมาจัดรูปรูทกันแต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะสอนน้องก็คือไอ้พวกสมการกำลังสองอ่ะจริงๆมันจะได้สองคำตอบนะน้องเพราะฉะนั้นอีกคำตอบหนึ่งจะเป็นคำตอบติดลบนะครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะว่าจริงๆแล้วเวลาน้องเอาลบรูทสามสองอ่ะคูณกับลบรูทสามสองอ่ะเดี๋ยวลบลบมันก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมาเป็นสามสองเหมือนกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีสองคำตอบแต่ว่านะครับนะในเรื่องพีทาโกรัสน้องจะสังเกตเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เราไม่พูดถึงติดลบกันอยู่แล้วเพราะว่าเราสนใจเรื่องความยาวครับน้องความยาวต้องเป็นบวกโอเคไหมฮะด้านพวกความยาวต่างๆต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ก็เลยเหลือแค่คำตอบเดียวก็คือตัวนี้อ่ะเสร็จแล้วประเด็นคือเอาพี่เหลิมไม่เห็นตรงกับใน choice เลยเขาจัดรูป root ครับน้องจัดรูป root นะครับเนื่องจากข้อสอบตัวนี้น้องสังเกตนะจัดรูป root เนี่ยโหเจอเพียบเลยครับน้องหลายข้อมากถ้าเกิดน้องจัดแบบช้าจัดแบบช้าน้องก็เป็นไงค่อยๆแยกตัวประกอบครับน้องน้องเอาสามสิบสองมาแยกอะไรคูณกันได้สามสิบสอง แปดคูณสี่จ้าแล้วก็อะไรคูณกันได้แปดก็คืออะไรสองคูณสี่จ้าแล้วน้องก็อ๋อนี่ไงสี่ซ้ำกันดึงออกนอก root นะส่วนไอตัวที่อยู่ใน root ก็คือตัวที่ไม่มีคู่เหงาเปล่าเปลี่ยวก็คือเลขสอง <laughs> เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นสี่ root สองแบบนี้ก็ได้ครับน้องแบบนี้ก็ถูกต้องเนี่ยตอบข้อสี่นะครับแต่ประเด็นก็คืออย่างเงี้ยพี่ว่าช้าไปน้องพยายามฝึกจัดรูป root แบบนี้ให้เป็นครับน้องเร็วกว่าเยอะนะครับก็คือให้น้องเนี่ย แยกออกมาเป็นตัว root ที่เราท่องกันอย่างเช่น root หนึ่ง <laughs> root หนึ่งเนี่ยแกไม่ต้องท่องหรอก root สี่อย่างเงี้ยได้เลขสองนึกออกไหม root เก้าได้เลขสามอ่ะเนี่ยเพราะว่ามันใช้บ่อย root สิบหกเงี้ยได้เลขอะไรเลขสี่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน้องสามารถเขียนในรูป root สิบหกคูณกับ root สองได้สิบหก สองได้สาม สองเพราะฉะนั้นนะครับ root สิบหกเนี่ยน้องก็จะได้เลขสี่ครับน้องเนี่ยอย่างเงี้ยจะเร็วกว่าครับน้องแต่บอกไว้นิดนึงนะแบบแรกไม่ได้ว่าผิดแต่ว่าเวลาไปสอบมันจะดูดเวลามากถ้าน้องจะต้องมานั่งแยกตัวประกอบเหงือกบานเงี้ยคือบอกนิดนึงการแยกแบบนี้ทำได้ในกรณีที่แบบน้องนึกไม่ออกจริงๆเฮ้ยต้องลองแยกให้ละเอียดอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ว่าถ้าพอน้องพอน้องนึกออกแล้วอ่ะพี่แนะนำจัดแบบนี้ให้เป็นอ่ะดีกว่าครับน้องมันเร็วกว่าเยอะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยตอบข้อสี่ครับน้องสำหรับน้องๆที่เนื้อหายังไม่แม่นนะครับน้องพี่ก็จะมีตัวคอร์ส short note นะครับสรุปคณิตม.ปลายนะครับครบทุกบทเลยครับน้องตั้งแต่ของม สี่ ม ห้า ม หกนะครับเพื่อที่ว่านะครับเวลาน้องทบทวนเนื้อหาเนี่ยจะได้ทบทวนได้อย่างรวดเร็วครับน้องแล้วก็จะได้มีความพร้อมในการ สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับในตัวคอร์สเนี่ยนอกจากมีสรุปเนื้อหาแล้วนะครับน้องจะมีการติวโจทย์แนวสสวทแบบใหม่ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้น้องเนี่ยพร้อมในการสอบ A level ทั้งคณิตศาสตร์หนึ่งคณิตศาสตร์สองนะครับในตัวคอร์สจะมีพวกเฉลยข้อสอบจริงครับน้องทั้ง A level แล้วก็เก้าวิชาสามัญนะครับนะคณิตหนึ่งคณิตสอง แพทหนึ่งนะครับตัว O-NET นะครับโดยที่ในคอร์สนะครับจะเป็นเฉลยละเอียดนะครับแบบเป็นวิดีโอแบบนี้เลยนะครับน้องครบทุกข้อนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับน้องก็สามารถทักพี่มาได้นะครับทาง Facebook ตัวนี้เลยครับน้อง chokchai tutor หรือทาง ไลน์ แอดก็ได้ครับน้องแอด chokchai tutor นะครับพิมพ์มาว่าสนใจตัวคอร์ส short note เอ่อ short note สรุปเนื้อหาคณิตม.ปลายนะครับพี่ก็จะส่งรายละเอียดไปให้นะครับส่วนใครที่จะเตรียมตัวสอบ NETSAT นะครับน้องเนื้อหาที่ออกข้อสอบเนี่ยมันจะมีของม.ต้นด้วยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่แม่นเนื้อหาของม.ต้นนะครับพี่ก็จะมีตัวคอร์ส short note สรุปคณิตม.ต้นด้วยนะครับโดยที่ของม.ต้นเนี่ยจะปูพื้นฐานตั้งแต่ของม.หนึ่งเลยครับน้องก็คือตั้งแต่แบบบวกลบเศษส่วนบวกลบทศนิยมแก้สมการย้ายโครงย้ายข้างอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่แม่นเนื้อหาคณิตศาสตร์ก็สามารถทบทวนได้จากตัวคอร์ส short note สรุปคณิตม.ต้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักพี่มาได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง ไลน์ แอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของเฉลยฟรีนะครับพี่จะลงไว้ให้ครบสี่สิบข้อเลยนะครับน้องสำหรับ NETSAT ฉบับนี้นะครับนะก็สามารถติดตามได้ทาง channel นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย